เรื่องนี้นะครับ
เออใช่
เขาบอกมีวัตถุประหลาดท่านผู้ชมครับสีขาวๆอยู่บนอยู่บนเมฆนะครับบนท้องฟ้าที่จังหวัดขอนแก่นเขามองกันว่าเอ๊ะมันน่าจะใช่นะ UFO เนี่ยลองไปดูคลิปกันหน่อยครับ
มันคือเครื่องบิน
เนี่ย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 
เครื่องบิน
เนี่ยเนี่ย
ผีสิงหรือเปล่า
มันไม่ใช่เครื่องบินอะไรจะขาวๆอย่างนั้นอ่ะ มันเป็นวงกลมอ่ะ โดรนเหรอ โดรนอะไรมันจะบินได้ขนาดนั้น หายไปละหายไปในกลีบเมฆละ
เออ
เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเนาะที่เรานำเสนอเรื่อง
เหมือนไหม
UFO อ่ะมันก็จะลักษณะกลมๆแล้วเร็วๆแบบเนี้ย
เออ เออ
ไม่แล้วที่สำคัญคืออาทิตย์ที่แล้วก็ขอนแก่นนะ
เออ
ใช่ไหมนี่ก็ขอนแก่นอีกเออช่วงนี้
อ๋อ
UFO ถ้ามี
หรือจานเดียวกัน
เออ
มันไปทั่วอย่างเงี้ยเหรอ
หรือเขาวนอยู่ วนอยู่ขอนแก่นอยู่
คือ คือคุณพีทเคยบอกกับเรานะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเข้ามาเยือนเยือนโลกมนุษย์นะครับและที่ประเทศไทยในเห็นหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นกาญจนบุรีเชียงใหม่ขอนแก่นนี่ก็ขอนแก่นอีกแล้ว
อืม
นะครับคนอัดคลิปไว้ได้คือคุณพีระเทพอายุสี่สิบสามปีนะครับบอกว่าเมื่อวานตอนเย็นประมาณหกโมงเย็นกำลังเหมือนแกเป็น organize แบบนี้กำลังขึ้นจอหนังกลางแปลงเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีฉายช่วงหัวค่ำตาม ที่ลูกค้าเนี่ยจ้างมาฉายแก้บนระหว่างนั้นเองเนี่ยเหลือบมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเมฆมันก็เยอะอยู่นะเอ๊ะอะไรขาวๆมองไปมองมาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็โผล่เดี๋ยวก็ผลุบเดี๋ยวก็โผล่มาแล้วก็เห็นชัดๆเนี่ย จะโดรนมันก็ไม่น่าใช่มันจะบินสูงอะไรขนาดนั้นโดรนเนี่ยใช่ไหมปุ้ย
อ่านี่ไงนี่ไงเออใช่ ไม่น่าจะใช่โดรน
โดรนไม่น่าอยู่ในกลีบก้อนเมฆได้เนาะ
อ่ะนะคะซึ่งตอนแรกนะคะก็คิดว่าเป็นอากาศยานไร้คนขับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าโดรนเออหรือจะเป็นโดรนแต่คิดอีกทีว่าเอ๊ะทำไมถึงบินได้สูงมากจึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้แต่วัตถุดังกล่าวอยู่สูงมากค่ะและมันก็ลอยหายไปเร็วด้วยส่วนตัวนี่เชื่อว่าน่าจะเป็น UFO เออเพราะว่ามีคนเห็นบ่อยช่วงนี้นะคะทั้งนี้ภาพที่เห็นจะใช่สิ่งลึกลับนอกโลก UFO หรือไม่นั้นยังไม่มีการพิสูจน์ที่ชัดเจนว่ามีจริงหรือไม่แต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้เขาก็ระบุไว้ค่ะ
อืม
อืม น่าคิดจริงๆนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตามกันต่อนะครับและนี่คือ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง